บันไดเศรษฐีหรือว่าต้นตีนตะขาบเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยชอบโดนแดดจัด ตอนแรกที่แม่แอมปลูกแม่แอมก็ไม่รู้นะ แม่แอมก็เอามาวางแบบให้โดน สวัสดีค่ะ แม่แอมค่ะ iAmp Diary ค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้นะคะ แม่แอมนะคะจะมาปลูกนะคะ ต้นบันไดเศรษฐีนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นแบบนี้นะ หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าบันไดสวรรค์นะคะ บันไดเงินนะคะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะต้นของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือจริงๆของแม่แอมอ่ะกอตอนแรกใหญ่กว่านี้ แต่เมื่อวานนะคะ แม่แอมเพิ่งจะ เอ่อ แยกนะคะ แยกตรงรากเขาตรงเนี้ยค่ะ ออกมาเป็นประมาณได้สามกระถางนะ ก็คือมันตอนแรกมันแออัดมากเลยเนาะ เมื่อวานแม่แอมก็เลยทำการแยก อ่า กระถางให้เป็นทั้งหมดสามกระถางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง แล้วก็กระถางที่สามนี่นะคะ คืออย่างที่บอกตอนแรกของเขาจะเป็นกอใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่แล้วก็เริ่มยาวนะคะ เมื่อวานแม่แอมก็เลยใช้วิธีการตัดยอดนะคะ ของเมื่อวาน ตัดยอดของเขาเนี่ยค่ะ แม่แอมก็ตัดตัดไว้นะคะ ก็กะว่าจะเอายอดที่ตัดตรงนี้ค่ะ จะเอาไปปักชำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เห็นไหม ต้น เอ่อ บันไดเศรษฐีนี่ค่ะ ก็จะเป็นไม้มงคลอีกประเภทหนึ่งนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยก็คือจะต้นของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้เนาะ ยาวๆ ถ้าเขาสูงมันก็จะเป็นยาวๆ แล้วก็เป็นชั้นๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ อันนี้แม่แอมปลูกไว้นานมากแล้วนะคะ ประมาณ ห้า หก เจ็ด ปีแล้วนะคะ ของลักษณะต้นเขาก็เลยจะดูลำต้นของเขาเนี่ยก็เลยจะต้องจะดูหนา เห็นไหมคะ มันก็เหมือนจะแก่แล้วนะคะ แต่เขาก็ยังสามารถแบบแตกหน่อขึ้นมาได้อีกเยอะๆเลยนะคะ เห็นไหม เป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ เพื่อนๆ นี่ อันนี้จะเป็นอีกอันนึงนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ การลำต้นของเขาเนี่ยก็จะใหญ่แล้วก็หนาขึ้น อันนี้เกิดจากการที่แม่แอมก็ปลูกเขามานานแล้วนะคะ บันไดเศรษฐีหรือว่าต้นตีนตะขาบเนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยชอบโดนแดดจัด ตอนแรกที่แม่แอมปลูกแม่แอมก็ไม่รู้นะ แม่แอมก็เอามาวางแบบให้โดนแดดช่วงบ่ายๆแบบแรงๆเลย สรุปว่าใบของเขามันก็จะเหลืองเนี่ยค่ะ มันก็จะเหลืองประมาณนี้ หลังๆพอแม่แอมรู้วิธีการปลูกแม่แอมก็เลยย้ายเขามาอยู่ในร่มนะคะ ก็คือจะให้โดนแดดแค่ช่วงเช้านะคะ ประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปักชำต้นบันไดเอ่อเศรษฐีกันดีกว่านะคะ ว่าทำยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเอ่อต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ที่แม่แอมได้ตัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ อันนี้เขาก็จะมีต้นนี้นะคะ เขาก็จะมีรากตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่แอมก็จะนำอันนี้ไปใส่กระถางได้เลย ส่วนเอ่ อ พวก ก้านพวกนี้ค่ะที่เราตัดออกมาเนี่ยค่ะ แม่แอมก็จะนำมาปักชำนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้แม่แอมปล่อยให้เขาทิ้งไว้จนยางแห้งแล้วนะคะ ก็คือทิ้งไว้ประมาณหนึ่งวันนะคะ ลักษณะของอ่าต้นเอ่อบันไดเศรษฐีก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พอเขายาวนะเขาก็จะเขาก็จะแบบ งอลงแบบนี้ค่ะ ลักษณะของเขาก็อยู่เป็นแบบเนี้ย แต่นี่แม่แอมก็เลยตัดมา เดี๋ยวก็จะมาปักชำใหม่นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นเล็ก นิดนึงนะคะ สรรพคุณของต้นบันไดเศรษฐีเนี่ยนะคะ หรือว่าตีนตะขาบเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ นอกจากเขาจะช่วยฟอกอากาศแล้วนะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับทางด้านยาเนี่ย ตอนเด็กๆแม่แอมจำได้ว่าที่บ้านนะคะ คุณแม่ของแม่แอมอ่ะ เคยโดนตะขาบกัดเนาะ เขาก็จะนำในส่วนของเนี่ยค่ะ ใบนะคะ เด็ดใบ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นของเนี่ยตีนตะขาบเด็ดไปเลยทั้งยอดนะคะ แล้วเขาก็เอาไปตำนะคะ ตำให้ละเอียดเลยเนาะ แล้วแม่แอมก็เห็นทางคนโบราณนะคะ ผู้ใหญ่อะเขาก็เอาเหล้าขาวอะค่ะ มาผสม กับเอ่อ เอ่อ ว่าน ว่าน ว่านบันไดเศรษฐีหรือว่านตีนตะขาบเนี่ยนะคะ ผสมลงไปในเหล้าขาว แล้วก็เอาไปโปะแผลตรงที่โดน เอ่อ พวกตะขาบต่อยอะไรตรงเนี้ยค่ะ เขา เขา เขาก็บอกว่าทางผู้ใหญ่เนี่ย เขาก็บอกว่ามันช่วยลดอาการบวมแล้วก็อาการอักเสบลงได้นะคะ สรรพคุณทางยาเขาก็มีเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ แม่แอมจำได้ว่า <laughs> ตอนปลูกแรกๆแม่แอมก็กลัวนะ เราไม่กล้าจับเขาสักเท่าไหร่ เพราะว่า ลักษณะเขาอะค่ะ มันจะเหมือนตะขาบเห็นไหมคะ เนี่ย พอจับแล้วความรู้สึกมันก็จะแบบ เหมือนว่าเราเห็นตะขาบตัวหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่กลัวแล้วนะ เราจะมาปลูกแล้วก็ทำการปักชำเขานะคะ เพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลย วิธีการทำก็แม่แอมก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะคะ คมๆนิดนึงเนาะ ตัดเขาเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดประมาณยอด ยอดหนึ่งก็ประมาณ ประมาณฝ่ามือหนึ่งก็ได้ค่ะ ความยาวเนาะ ก็วัดคร่าวๆ แม่แอมก็จะตัดนะคะ อ่า เราก็จะตัดเป็นแบบนี้ก่อนนะ ตัดครั้งเดียวเลยนะคะ ให้ขาดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็เดี๋ยวตรงยางตรงเนี้ยที่ออก เห็นไหมคะ พอเราตัดเนี่ย เขาก็จะมียางออกมา เราก็เอายางตรงเอาอันเนี้ยค่ะ ไปจุ่มน้ำนิดนึง ล้างยางออกนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราเดี๋ยวเราตัดให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปจัดเตรียมปลูกลงในกระถางเลยนะคะ นี่นะคะ แม่แอมก็ตัดต้นบันไดเศรษฐีออกเป็นท่อนๆแบบนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ทำการล้างยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ ก็ได้เยอะเลยนะคะ อันนี้ปักได้หลาย น่าจะปักได้หลายต้นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่แอมจะให้ไปดูในส่วนของ เอ่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ที่แม่แอมได้ทำการปัก ปักเอาไว้บ้างแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แม่แอมก็จะ เอ่อ ตัดนะคะ แล้วก็ปักชำไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ แม่แอมยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเราแอบในเอาต้นเล็กๆต้นนี้ดีกว่า ต้นนี้มันเหลือเศษอยู่ต้นหนึ่งนะคะ แม่แอมก็เลยปักไว้ที่กระถางเล็กๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาลอง แอบดูต้นข้างในของเขาดีกว่าค่ะว่าต้นข้างในของเขาอะ เอ่อ ที่ปักที่เราปักไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะมีรากหรือยังนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเปิดดู กันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่แม่แอมนะคะ ต้นเล็กที่เหลือเศษจากครั้งที่แล้ว เขาไม่มีพวกอยู่นะคะ แม่แอมก็เลยเอามาปลูกไว้กระถางเล็ก เอามาปักไว้ในกระถางเล็กอันนี้ดู ก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนละกันว่า หลังจากที่เราปักไปแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์อะค่ะ เขามีรากเกิดขึ้นมาบ้างหรือยัง นี่นะคะ แม่แอมสังเกตว่า น่าจะมีนะคะ รากนะคะ ขาวๆเล็กๆเนี่ยค่ะ เริ่มขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ เดี๋ยวเราจะปักเขาไว้ที่เดิมก่อนนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านไปแค่อาทิตย์เดียวเองนะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาจัดการกองนี้กันเลยนะคะ แม่แอมก็จะปลูกลงไปในกระถางแบบนี้นะคะ ก็คือตัดแล้วก็ปักลงไปเลยนะ เดี๋ยวเริ่มแรกเราก็จะใส่ในส่วนของขุยมะพร้าวแช่น้ำลงไปก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ แม่แอมก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปให้เต็มกระถางเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ดินลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมดินลงไปในกระถางปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ปกติถ้าแม่แอมจะ เอ่อ ปักเขาลงไปค่ะ แม่แอมก็จะเด็ดใบ ตรงเนี้ยเขาออกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นความถนัดส่วนตัวของแม่แอมนะคะ มันก็จะเด็ดนะ ใบเขาจะได้ไม่เยอะเกินไปเนาะ และแม่แอมก็ปักลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะเป็นต้นสูงหน่อยเราก็ปัก นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเด็ดใบออกนะคะ ปักลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะแม่แอมก็ได้ทำการปักชำนะคะ เอ่อ ก้านของต้นบันไดเศรษฐีหรือว่า เอ่อ ว่านตีนตะขาบลงในกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต้นว่านตีนตะขาบหรือว่าบันไดเศรษฐีนะคะ เขาจะเป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยชอบแดดนะคะ หลังจากที่เรา เอ่อ ปักกิ่งเขาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องยกเขาไปในวางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็ให้รดน้ำเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง หนึ่งถึงแค่สองครั้งนะคะ เพื่อนๆอย่ารดน้ำเยอะนะคะ ไม่งั้นราก เอ่อ ต้นเขาก็จะเน่านะคะ แต่ของแม่แอมเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้เข้า เอ่อ นำอบนะคะ เพื่อนๆ แม่แอมก็จะวางเขาแค่ในที่ร่มเฉยๆแค่นั้นเอง เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ การปักกิ่งในส่วนของต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราก็จะรอสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วันนะคะ แล้วเราค่อยกลับมาดูอีกทีนึงนะคะว่ารากของเขาเนี่ยลอก เอ่อ ได้งอกออกมาหรือว่าแทงยอดแทงรากออกมาใหม่หรือเปล่านะคะ ก็ ต้นบันไดเศรษฐีนะคะ ก็เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆที่ปลูกง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ เอ่อ ไว้ใน ในบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าจะไว้บนโต๊ะทำงานตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วยังเป็นไม้ฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้แม่แอมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ